สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ค่ะดิฉันนะคะ นางสาวประภัสสรลอยนอกแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ
ดิฉันนางสาววิมลประภาอินทวิเชียรแผนกคอมพิวเตอร์ค่ะ
คำถามแรกนะคะ เพราะอะไรถึงเรียนที่นี่อย่างแรกนะคะ เรียนจบมามีงานทำค่ะ
แม่อยากให้มาเรียนที่นี่ค่ะ เพราะจบไปจะได้มีที่ทำงาน
คำถามที่สองนะคะ เรียนยากไหม โดยส่วนตัวเนี่ยก็คือไม่มีพื้นฐานคอมมาก่อนเลยนะคะ เรียนสาขาคอมค่ะ ก็จะมีการเรียนปรับพื้นฐานนะคะ ก็ก็ดีนะ
ดี
ดีดี
ไม่ยากเท่าไหร่
แล้วก็ชอบคอมด้วย ทั้งที่ที่บ้านเนี่ยไม่มีคอมไม่มีโน้ตบุ๊กนะ แต่ว่าก็สามารถเรียนได้ค่ะ จบสายอะไรก็มาสมัครเรียนได้นะคะ
อันนี้ชอบเล่นเกมเลยมาเรียนสาขานี้
ไปที่คำถามต่อไปเลยแล้วกันนะคะ
ต่อไปลำดับที่สาม
โอเคค่ะ อยากแนะนำสาขาอะไร
สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ
อยู่แล้วค่ะ คำถามต่อไป คุณชอบอะไรที่สุดในวิทยาลัยนี้ค่ะ
ชอบสาวในวิไลดีค่ะ คุณล่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะเดินเข้ามาเรียนก็ก็เรียน ก็ตั้งใจเรียน ไปที่คำถามต่อไปเลยนะคะ
คำถามที่ห้า
ความรู้สึกที่ได้เรียนที่นี่
ความรู้สึกที่ได้เรียนที่นี่
ให้พี่ตัวเล็กตอบก่อนเลยนะคะ
ก็ดีค่ะ เลยอยากเรียนต่อด้วย
อืมสำหรับเรานะคะ ก็รู้สึกว่าไม่เหมือนกับที่คิดไว้สักเท่าไหร่ก็ดีมากๆค่ะ การเรียนการสอนก็เข้มงวดดีแล้วก็เรียนสนุกด้วยค่ะแบบโดยเฉพาะคอมพิวเตอร์เนี่ย
สุดยอดวิชาขาคอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะเขียนโค้ดเขียนเว็บ แล้วก็มีอะไรอะสื่อสร้างสรรค์ที่เป็นใช้โปรแกรมตัดต่อ Premiere Pro ก็อะไรหลายอย่างที่แบบ
ใช่
เราไม่รู้แล้วก็ได้รู้
เราไม่รู้มาก่อนเลยมาเรียนรู้
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ